แล้วนิดนึงนะ
เชื่อไหม
ต่อยอด
ตั้งแต่วันนั้นที่พี่สัมภาษณ์ผมอ่ะวันวันต่อมา
เออ
เออยังไง
เต็มฟีดเลย
เออ
คุณแม่นะ
เออ
ถ้าเกิดว่าได้รู้เฮ้ยน้องจับได้
เออ
ลากเพื่อนมาลากเพื่อนจับนี่น้องจับได้น้องจับได้น้องจับได้
เออ
ผมก็บอกจับได้จริงๆก็ก็แบบลองก็แบ่งปันกัน
เออ เออ เออ
แบ่งปันกันจับได้
เราไม่ห่วงตัวเหรอพี่เข้มเป็นพระเอกนะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไม่จริง
คือเราภูมิใจอะเนาะ
กลายเป็นหำสาธารณะไปแล้ว
กลัวคนจะไม่กล้าเข้าหาไหมแบบว่าเออแบบมันเกินอ่ะ
ฟังไว้ กลัว
กลัว
กลัวครับ เพราะว่าเราก็โอเวอร์ด้วยสิ
เออ
เขาบอกเออก็ก็จริงอย่างที่ข่าวเขาบอกนั่นแหละ
เออ
เออ
แต่วันนั้นน่ะ ผมพูดไม่ทันพี่ไง
เออ
ที่ผมบอกว่าแอฟริกาเนี่ย ไม่ใช่ขนาด
เป็นสี
เป็นสีผิว
เข้มถึงละครลมพัดผ่านดาวเป็นยังไงบ้างคะหลังจากออกอากาศไปแล้ว
ก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีนะครับ
อืม
อืม
ถือว่าดีเลย แต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บางสิ่งบางอย่างแต่ก็เราก็เก็บมาเพื่อที่พัฒนาตัวเอง
อืมอืม จ้ะ
เออ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ในรูปแบบของสิ่งที่เราต้องแบบพัฒนา
มัน
โดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้างคำวิจารณ์
ผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่าน
อืม
แต่ก็จะมีเพื่อนๆมาบอก พี่สาวบอก คนในครอบครัวมาบอกอะไรเงี้ยครับ
เออ
ในเรื่องของเอ่อความต่าง ความต่างวัยอะไรเงี้ยครับ แต่ผมผมแค่รู้สึกว่า อ๋อ มันมันมันก็คงจะมันตรงกับ character ของของของทุกตัวตัว
จ้ะ
character ของเขาอยู่แล้ว
อย่างเรื่องเรต
แต่คุณเข้าใจได้ในเรื่องนี้ใช่ไหมคุณเข้ม
ก็จะได้ครับ ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้มี
อืม
love scene เพราะตอนนี้เนี่ยมันช่วงห่างของอายุใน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 ละครเนี่ย เขามีฐานะที่แบบว่ามั่นคง เราก็จะเป็นแบบเด็กที่กำลัง
สร้างตัว
สร้างสร้างตัวใช่ครับมันก็ค่อนข้างที่จะห่างเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ด้วยกันเคมีก็จะเกิด
อืม อย่าง อย่างเรื่องเรตติ้งมัน
มันคือมันไม่น้อยใช่ไหมพี่เข้มกับการที่แบบว่าละครเราโดนคนวิจารณ์ในแง่ลบหรืออะไรเงี้ย
ไม่ครับผมผมเข้าใจผมเข้าใจผมผมแค่รู้สึกว่าพอ คนดูอ่ะจะจะเท่ากับเท่ากับผู้กำกับ
อ่า
อื ม
จะจะต้องเขาเขาต้องทุกวันนี้มันมันโซเชียลที่เขาแบบสามารถเข้าถึงได้ แล้วเขาได้มี มาตรฐานในการชื่นชอบในแต่ละในแต่ในแต่ละรูปแบบของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
หรือเราเตรียมใจเต็มตัวมาตั้งแต่แรกแล้วว่ายัง
อย่าง
ถามเยอะในเข้มถามเยอะ
ไงเจอแน่นอนอย่างเงี้ย
เออ
ที่สองไม่ทันนะ
ไม่หรอกครับก็ก็ตามในเรื่องของกระแสนั่นแหละครับถามว่าเตรียมใจไหมก็ผมก็ผมแค่รู้สึกว่าผมเต็มที่กับกับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมา
ครับ
อืม
แค่นั้นแค่นั้นก็ถือว่าจบแล้ว
แต่คนจะบอกว่าเรามันเป็นละครความหวัง
อย่างเรตติ้งเราเป็นที่น่าพอใจไหม เรตติ้งเรตติ้ง
ให้เยนัดก่อนให้
เรต
ได้ได้
เยนัด
ติ้ง
เขาถามเดียวกันได้
ก่อน
เรตติ้งเป็นที่น่าพอใจไหมพี่เข้ม
เขาถามเดียว
เออทุกคนครับ นักข่าวดื่มน้ำชาเยอะครับ แย่งกันพูดครับ
เรตติ้งเป็นที่น่าพอใจไหมลูก
ก็ถือว่า จริงๆอ่ะผมผมเล่นละครก็ไม่เคยที่จะแบบ ลงมา แบบ
ขนาดนี้
ขนาดนี้ส่วนส่วนมากก็จะแบบสักสี่สักอะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันก็ด้วยแบบในช่วงจังหวะเอ่อในรูปแบบของของการ
เออ
on air มันอาจจะคนคนอาจจะแบบยังยังไม่เข้าใจ
อืม อ่าปรับ
เออ
ในเรื่องของผังเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้นครับ
เวลา
ก็คุณจะได้แบบรับรู้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
คุณตกใจไหมกับการที่แบบมันค่อนข้างที่จะดิ่ง
อืม
ตั้งแต่คุณเป็นนักแสดงมา
ตกใจ
เออ
ตกใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็จะอยู่ที่แบบเกณฑ์มาตรฐานไม่ต่ำกว่าสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ก็เข้าใจครับว่าในในปัจจุบันนี้
อืม
ช่องทางในการ
รับชม
เอ่อรับชมมันมันก็เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะอะไร
อืม
ได้คุยกับพี่ติ๊กไหมคะด้วยเรตติ้งที่มันเราก็ตกใจพี่ติ๊กก็
อืม เออ
ตกใจมาเขาผู้จัดใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่น
ผมยังไม่ได้คุยเลยครับ แต่เพียงแค่ว่าผมว่าพี่ติ๊กก็น่าจะมีรูปแบบของการวางแผนหลังจากนี้เพิ่มขึ้นแหละครับ
อืมอืม
แล้วพี่อ้ำล่ะคะ
กับพี่อ้ำ
เออ
พี่อ้ำผมว่าเขาเขาชอบตัวละครเขามากแต่แต่ในเรื่องของกระแสเรตติ้งต่างๆ
อืม
ผมว่าทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจ
อืมมันมันนอยหรือว่าเสีย
ในรูปแบบเดียวกัน
self อะไรไหมแบบด้วยตัวเลขอะไร
ไม่เลยครับไม่เลยครับ แค่ทุกคนดูแล้วบางส่วนบางกลุ่มชื่นชอบ
อ่า
ก็ก็ดีใจแล้วครับ ก็ดีใจแล้ว
หลังจากนี้แบบเรากับพี่อ้ำก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าได้จิ้นได้ฟินกันไหม
น่าจะมีเข้ามาเยอะ เพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้แหละครับ น่าจะเริ่มเข้ามาแบบปรับความเข้าใจหากัน แล้วก็น่าจะเริ่มที่จะในความรู้สึกที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือยังไม่เห็นจุดขายของละครถูกไหมจุดไฮไลท์
ใช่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 แต่เดี๋ยวจะมีแล้วครับ เดี๋ยวจะมีหลังจากนี้มีแล้วครับ
อ่า
คาดว่าเรตติ้งมันจะเพิ่มขึ้นจากความความจิ้นตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้มองไม่ได้คาดหวังส่วนนั้นเลยครับ แค่ทุกคนดูแล้วก็มีความสุข แล้วก็ผ่อนคลายไปกับไปกับละครของเราก็โอเคแล้วครับ
จ้าอ่ะวันนี้มาให้กำลังใจพี่หนิงเนาะ
อืมอืม เออ
ใช่ครับ
เออ
เปิดเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่
พันใหม่
ครับ
Detox Detox
พี่ท็อป
อ่าโคโลฟิลโคโลฟิลดีท็อก
ก็ฟิลเขา
ใช่ครับ Chlorophyll Detox ของพี่หนิงก็วันนี้จริงๆอ่ะเอ่อพี่หนิงก็เช็คคิวมา
เออ อืม
อืม
ได้วันว่างพอดีก็เลยมาครับ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาขายดีมากเลยนะครับ
อืม
คือหมายถึงว่าเขาเริ่มทำมาล็อตแรกขายหมดแล้ว
อืม
อืม
นี่ก็ได้แบบเลือกงามยามดีในการเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างเรื่องราวของพี่หนิงช่วงนี้มันก็จะหนักนิดนึงแต่เขาก็ยัง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ทำงานได้อยู่เข้มภูมิใจในตัวพี่หนิงยังไงบ้างไหมชื่นชมในตัวเขายังไงบ้างไหม
เต็มที่ คือพี่หนิงเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ
เออ
ก่อนก่อนที่จะมาออกงานเราก็มีโอกาสได้เจอกัน ก็เหมือนกับพอต้องรับความรู้สึกหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ทิศทางในเรื่องครอบครัวในเรื่องของงานในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อืม
ๆ คนเดียวที่แบบรับเรื่องเยอะมาก ๆในในชีวิต
อืมอืม
ผมก็เป็นห่วง ผมก็เป็นห่วงแต่พอที่เอ่ออยู่ในส่วนที่เขาต้องทำงาน
อืม
พี่หนิงก็เต็มที่เต็มที่มาก
อืม
ๆ ในการทำงาน
แต่เราก็พยายามที่แบบไม่คุยกับเรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาอยู่กับพี่หนิง
ใช่ครับใช่ครับเราจะห่างๆอยู่ดูอยู่ห่างๆให้กำลังใจอยู่ห่างๆถ้าเกิดว่าผมจะเป็นคนที่ถ้าเกิดผมจะไม่ค่อยถาม
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไหวจริง ๆเขาก็จะบอกทุกคนนะฮะไม่ใช่แค่พี่หนิงทุกคน
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ตัวเองเริ่มไม่ไหวกับกับชีวิตตัวเอง
อืมอืม
ผมก็จะเป็นคนที่คอยซับแล้วก็คอยแบบเอ่อรองรับความรู้สึก แล้วก็รับฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างที่ผ่านมาดูแลความรู้สึกของแม่เรายังไงบ้างครับ
เป็นรับฟังครับผมว่า
อืม
คนให้ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำพี่หนิงเยอะมากๆอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเพิ่มเพิ่มให้เพิ่มเพิ่มให้เพิ่มให้สิ่งที่ผมทำได้ก็คงจะเป็นในรูปแบบที่รับฟัง
อืม
แล้วก็มีเอ่อแนวทางบางอย่างที่ผมพอช่วยเหลือได้ ในเรื่องน้องในเรื่องครอบครัวบางอย่างที่ผมสามารถแบบเข้าไปช่วยเหลือได้ ผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือในตรงนั้น
อย่างเมื่อกี้แอบมี moment ที่แบบว่าน้ำตาคลอด้วยที่ตอนที่แบบว่าเนื้อเพลงที่มันค่อนข้างจะโดนกับพี่หนิงด้วย
ใช่ ใช่ ในช่วงนี้ใช่ครับผมผมแค่รู้สึกว่าทุกคนรอบข้างพี่หนิงอ่ะก็อยากจะให้กำลังใจพี่หนิงทั้งหมดนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นเพลงที่ผมก็อยากจะมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจ
อืม
ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวหรือว่าเหลือแค่ตัวคนเดียว เพราะจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่รอบข้างพี่หนิงรักพี่หนิงมาก
อืมเพราะว่าเราพี่พี่หนิงเข้มแข็งขึ้นเนาะ
ๆครับ
อืม
เข้มแข็งขึ้นครับ
<laughs> ค่ะ อ่ะอ่ะ
อย่างอย่างน้องนิลินบ้าง
ขาดช่วงแน่เลย
อย่างน้องอย่างน้องนิลินบ้างเป็นยังไงบ้างครับแบบว่า
เออ
น้องใช่ไหมครับ
เออ
เออดูแลน้องยังไงบ้าง
เห็นไปทำสีพงสีผมอะไรแม่เขาแอบดุแอบถาม
ใช่ครับ มันเป็นช่วงปิดกล้องละครพอดีแล้วก็มี
อืม
เออ
เวลาก็เลยแบบอยากลองเปลี่ยนลุคดู
เออ
น้องก็แบบช่วงปิดเทอมพอดีก็เลยแบบอยากทำไฮไลท์อยากทำอะไรเงี้ยครับก็ก็ไปลอง
เออเออ คือเราเป็นจุดกำเนิดเป็นจุดเริ่มต้นไปชักชวนน้องทำ
ก็ทำมาก่อนแล้วก็มาเซอร์ไพรส์กันพอดีครับพร้อมกันพร้อมกันเลย
เออ อ๋อ ไม่ได้ชวนน้องทำเองใช่ไหม
ไม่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 ก็ก็ผมผมชื่นชมชื่นชื่นชื่นชมน้องอยู่แล้ว
เออ
ถ้าเกิดว่าน้องทำอะไรผมชื่นชมหมด
เออ
ไม่มีห้าม
อวยใส่อวย
อวยอวยติดอวยครับติดอวยไหม
แล้ววันนั้นแม่หนิงดุไหมดุเราไหม
ไม่ดูแต่แม่บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องกลับมาทำงานก็ต้องรีบกลับมาให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเบื่อลุคเดิมเหรอพี่เข้มถึงอยากจะลองทำสีผมดู
อยากลองอยากลองดูว่ามันเราคือผมไม่เคยทำสีผมเลยแล้วก็อยากลองดูว่ามันจะเข้ากับตัวเองไหมถ้าเกิดเป็นสีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเฉดนี้แบบนี้อะไรไม่เคยแบบกัดสีผมแบบจริงๆ
เออ
อ่า
จังๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้ลองทำผมว่าผมก็ชอบนะ
อ่าแฟชั่น
เออ
ผมก็ชอบแฟชั่น
สนุก
ได้เปลี่ยนลุคอยาก
ใช่ครับ แต่มีมีช่วงเวลา
อยากย้อมอะไรอีกไหมอยากย้อมอะไรอีกไหม
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เอาอีกแล้วพี่
<laughs> เออโอ้ยนะนิดนึงนะ
เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นที่พี่สัมภาษณ์ผมอะ
ต่อยอด
เออ
เออ
วันตรงวันวันต่อมาเต็มฟีดเลย
เออยังไง
เออ
นี่เห็นไหมล่ะกระแสดี
เราจะต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
คนชอบคนชอบเห็นบอกว่าของคุณช้ำไปหมดแล้วตอนนี้
คน
ใช่
น้องช้ำแล้ว
คนเอ็นดูเนี่ยเห็นไหมคุยเรื่องงานแป๊บเดียว
เออ
คือคือยังไงคือ
มาคุยเรื่องเพศสัมพันธ์จะยาวๆแล้ว
เฮ้ยยัง
เรื่องเดี๋ยวผมเริ่ม
ยัง
อวัยวะ
เข้าแล้ว
ยังไม่ถึง
เฉยๆอวัยวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คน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 เข้ามายังกับเรายังไงบ้าง
เออ
feedback หลังจากนั้นนะเออ
เออเห็นบอกมีคนขอเข้ามาพิสูจน์
ก็ แม่
ยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย
เมื่อ
พวกพี่ทุกคน
โอ้โหไม่ต้องพูด
แล้วคือ
เออ
คุณแม่นะ
เออ
ถ้าเกิดว่าได้รู้เฮ้ยน้องจับได้
เออ
ลากเพื่อนมาลากเพื่อนจับนี่น้องจับได้น้องจับได้น้องจับได้ผมก็บอกจับได้จริงๆก็ก็แบบลองก็แบ่งปันกัน
เออ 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 เออ
แบ่งปันกันจับได้
เราไม่ห่วงตัวเหรอพี่เข้มเป็นพระเอกนะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไม่จริง
อ๋อเอาท้าพิสูจน์ไปเลย
หรอ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ช้ำไหมพี่เข้ม
มันก็เพลินดีครับ
เขียวไหมเขียวไหม มีมีใครแบบมีใครแบบเข้ามาเข้ามาแล้วแบบโอ้โหเค้นขยออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
นี่ผมผมก็จะแกล้งคือเวลาที่แบบเราอุ้ยเอ้ยพี่อย่าทำอย่าทำเขา
เออเออ
เออ
จะยิ่งอยากทำ
อ่านั่น
อ๋อ
ผมก็บอกเอาพี่ลองลองดูแต่ทำแล้วอย่าปล่อยนะ
เออเออ
เออ
เออ
ก็ทำให้มันจบจบไป
จริงๆกู
แล้วเขาก็แล้วเราไปท้าไว้ทำแล้วอย่าปล่อยส่วนใหญ่มันก็ไม่ปล่อยกันจริงๆด้วยนะ
ก็ไม่ปล่อยนะเขาก็แบบจับอุ้ยเขินนะเขาก็จะมีแบบอารมณ์แบบ
เออ
อ่า
เขินเขินอะไรมาจับ
คือเราภูมิใจอะเนาะ
กลายเป็นหำสาธารณะไปแล้ว
หำมหาชนหำมหาชน
แล้วเลย มหาชนไปแล้ว
เออ
เราสู้กลับไหมคะ
สู้หมายถึงอุ้ยเติมมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ติมหมดตรงเนี้ย
ทุกโอ้ยทุกคนแป๊ดหมดเลยนะ
เออยังไงยังไงสู้กลับไหม
ไม่สู้ยังไงอ่ะต้องแบบต้อง
หมายถึงว่ายอม
หมาย
ต้อง
ไม่
ถึงว่า
จบเหรอ
เออไม่ไม่
เอามือปิดอย่างนู้นนี่
เออ
อ๋อไม่ก็ก็ ให้แค่ฝั่งขวาเพราะฝั่งซ้ายให้แม่ยายรักดีกว่า
อ๋
อ่าต้อง
ใช่
อ
เก็บไว้ต้องแบ่ง
ใช่ใช่เก็บไว้ใช่ใช่แบ่งฝั่งไว้
แต่แต่กลัวคนจะไม่กล้าเข้าหาไหมแบบว่าเออแบบมันเกินอ่ะ
กลัว
กลัว
กลัวครับเพราะว่าเราก็โอเวอร์ด้วยสิ
เออ
เออนักข่าว
ใช่
oversize เหรอ
ในห้องช่องคุณเนี่ยคุณกลัวไหมเพราะเห็นบอกว่านักข่าวในช่องนี้คือวันรุ่งขึ้นจะตาม
นักข่าว
โอ้โห
จับกันทุกคนเลย
พูดอะไรไปเรื่อย
นี่เส้นนิ้วนงนิ้วหนวดกวางกวางก็จะตามจับกันทุกคนเลยนะ
<laughs> เขา อยากอยากจะดูแหละเขาก็คงอยากแบบหมั่นเคี้ยวแหละครับ
เออ อ่าอยากเล่นกับน้องนิดนึง
เออ จริงหรือเปล่าพี่จะได้บอกเพื่อนพี่ถูกอะไร
เออเออส่วนใหญ่ confirm ว่าไงพี่เข้ม
เห็นไหมพอเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์
เรื่องอวัยวะอวัยวะ
จะเออเรื่องอวัยวะจะแบบจะวนอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่กับเพื่อนก็จะคุยแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ วนวน อ่าอ่า
บ้า
พวก
อะไรมาพูดคุณเข้ม
พวกพี่ พวกพี่คุยเรื่องแบบว่าเออทำข่าวยังไงให้มี
เออ
เออ
คุณภาพ จรรยาบรรณการทำข่าว
ส่วนใหญ่ confirm ยังไงพี่เข้มอะส่วนใหญ่เขา confirm ไงว่าเฮ้ยจริงว่ะเข้มแน่จริง
เขาบอกเออก็ก็จริงอย่างที่ข่าวเขาบอกนั่นแหละ
เออ
เออ
แต่วันนั้นน่ะผมพูดไม่ทันพี่ไง
เออ
ที่ผมบอกว่าแอฟริกาเนี่ยไม่ใช่ขนาด
เป็นสี
เป็นสีผิว
อ๋
อ๋อ
เป็นสีผิวของเขา
อ
แล้วจริงๆเราประเทศอะไรลูก
คนก็ปักใจเชื่อไปแล้ว
เออแล้วจริงๆประเทศอะไร
เออ ม่วงเหรอ
ฮะ
ม่วง
ง่วงน่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักดี
เฮ้ยอะไรมีการเช็คแล้วมาเช็คสีเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อโอเคเหงื่อแตกกันแต่ทิชชู่ทิชชู่
ทิชทิชชู่ที่เพิ่งใช้ไป
เออ
เออ
เคสแค่ดี
ดี
เอ็ม เข้ามาเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลยครับ
เออ
ไม่ค่อยได้เข้าไปดู
แสดงว่าก็ไม่ไม่ได้เจอแก๊งโรคจิตหรือว่าแก๊งที่แบบหื่นกาม
โอ้ยทุกวันนี้ก็เห็นคาตาแล้วมั้ง
ใช่ ผมว่าน่าจะแบบ
เออไม่ไกลไม่ไกลหรอกว่า เนาะ
ไม่ไกลหรอกเอาจริงๆแถบๆนี่แหละพอคัดปุ๊บก็เริ่มแล้ว
เออ อาจจะแถวนี้แหละ
ใครเริ่ม
เดี๋ยวจะเริ่ม
ใครเริ่มคนแรก
เราเราสามารถพูดได้หมดเลยใช่ไหม
ไม่อย่าไปพูดเลยใจเขาเออ
แต่เรายังไม่เจอแบบอะไรแปลกๆเข้ามาหาเราใช่ไหม
เออ
ไม่ค่อยได้เข้าไป
คอมเมนต์เป็นอะไร
อ๋อ ยังครับยัง
เออไม่
หรือหรืออาจจะมีแล้วแต่ผมยังไม่เห็นแค่นั้น
เออแต่ไม่กลัวเนาะพี่เข้มเนาะ ความสู้อยู่แล้วเวลาใครมาอะไรแบบเนี้ย
อย่าไปหยิกก็พออย่าหยิกก็พอใช่
อ่า เดี๋ยวช้ำ
ใช่ใช่
เออเก็บไว้ใช้งาน